ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมก็ต้องขอบอกไปก่อนเลยนะว่าคลิปของผมนะครับก็จะแบ่งเป็น3 part นะครับก็จะเป็นเกม 1 เกม 2 แล้วก็ part วิเคราะห์ deck นะครับก็ไปรับชมเลย bye
แต่เปิดมานี่โดน3ทีนี่ จุกเลย แอมโมนี่อันตรายจริง โอ้
เก็บ4ใบ
เก็บ4ไป โอ้ God my god
รับพลิก
ตอนนี้หน้าผมกับหน้าเป้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะ
สตันเลย
ขำอะไรแล้ว
70วันนี้มันเยอะดีเนาะ อะไรวะ ทิกเกอร์อยู่ดีๆออกมาเป็นภูเลย
มา
เริ่มก่อนอีกแล้วเหรอ
อยากให้ผมเริ่มก่อนไหมล่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวตาย
โอเคโอเค
ไกอัสไล เอ้ยลืม เจอหนึ่ง
รอ ไลท์ จั่วหนึ่ง เริ่มตี
เท่าไหร่อันนี้เป็น 8,000 การ์ด
8,000
เอ้ยเดี๋ยว
กาดไปแล้วไม่เป็นไรกูเช็คได้คีถ้ามึงกาด
ไปการ์ด
ไม่กาดเหรออ่ะไม่กาดก็2 คี
ก็โดนขี้ดิ ไม่เป็นไร โอ้เล่นพลาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่ โอเค
จบเทิร์นจบเทิร์น
ช่วย
อ๋อจะเอา advance เอาจัว นี่ก็เป็นข้อเสียของคาเงนะครับ เพราะว่าถ้ามีเบอร์เซอร์คนมือเนี่ย เราก็อยากได้จั่วกันใช่ไหม ถ้าเรากาดเนี่ย มันก็จะไม่ได้จั่วประมาณนั้น เพราะว่า
แต่ที่จริงถ้าผมปล่อยไปเลยเราไม่ใช้เทคเวอร์เซอร์ก็อีกแบรนด์มันจะดีกว่า แต่ผมพลาดตรงนี้พลาดเองก็ เป็นอย่างนี้แหละ
แต่มันแล้วแต่ฝั่งตรงข้ามด้วยฝั่งตรงข้ามมันจะเช็คคีเจอหรือเปล่าเมื่อกี้ประมาณ
เพราะว่าด้วยความที่อยากจะจั่วด้วยก็เลยเป็นอย่างนี้
หิว
หิวข้าว <laughs> หิวข้าวนิดนึง โอเค นี่มัน
ปล่อยครับผม
หิวเปล่า
อุ้ยเนี่ยคุมแล้วไม่หิวเนี่ยคีเปล่า จัว ไร อายามิ อายามิ สกิลครับผม ความหาปอนเก้า ปอนเก้าปอนเก้าปอนเก้า ข้อ เดี๋ยวนะ ดูมือก่อน ขอหลัง ขอหลัง สับนาย
ครับผม
สกิลพอนกราวครับผม โซชาร์จหนึ่ง กลายเป็นทิกบวก5,000 ตีเลยละ นี่เป็น 21,000 บวก 5,000 26,000 ครับ
26,000
ครับผม
26,000แวนใช่ไหม ได้หนึ่งครับ
ไม่มี
ก็เป็นจั่ว ไลท์โอเวอร์ลอด ยิงชิมิกิฟ ใช้โอเวอร์ลอดไปเลย คอเอลโม คอนิฮาเลมสกิล ยิงแถวหลังบวก5,000สกิลเอลโมยัดจั่ว ไงดำ
มันจะสู้เหรอ
ใช่ไหม เอ้ยดีทายลืมโทษ
ตกใจหมดเลย
ลืมโทษขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเพิ่งหัดเล่น
โอเคดีทาย คอเอลโมอีกใบ คอ
อืม
เบอร์เซิร์กไม่ใช่เทค
อืม
โซบาหนึ่ง บวก10,000วัน
อืม
33,000
ไม่ป้องกัน
ทวินไดฟ์เฟอร์เช็ค เซคันเช็คไม่มีทิกเกอร์
จีเข้ารางวัลกะ
สกิลโอเวอร์ลอด ทิ้งมือสอง ลุก แวนยืน
20,000
20,000นี่อันนี้ตีเข้าเบอร์เซิร์กตีไม่เข้า เบอร์เซิร์กใช้ทิ้งหนึ่ง เอาวางเว้นก่อน
ไม่ป้องกันครับ
3-3ไดที่ก็เช็คคิ20,000ถ้าได้ที่ให้ข้างนี้ ให้นี่ฮาเลม
คิวครับพลังมัน เป็น 30,000
30,000เนฮาเลม25 25 33 33บุย3,000 33 36,000
ก็
โอเค
Stand and draw ไล่ เราราชาของอัศวิน อันเฟรด เปลี่ยนฟอนต์หน่อยดีกว่าเท่ๆหน่อย Legendary Gift Post ในครั้งนี้ สกิลของมันกัด ความหนึ่งครับ สปิริคอร์บัตเตอร์เบดได้หนึ่งใบ สปิริคอร์ สกิลบัตเบด ความโซบลัส ยิง เบอร์เซอร์ก่อน
โอเค
คอปอน9เอ้ยไม่ใช่คอไอ้ อันนี้สกิลอันนี้คาร์บาร์หนึ่งสเปียคอ ปอน9สกิลของปอน9ชาร์จหนึ่ง ฮะ ข้ออาเรน นี้ถ้าเรามีบัตเตอร์เบดอยู่แวนจะบวก10,000แล้วก็เมื่อกี้ใช้สกิลบัตเตอร์เบดบวก5,000โอเค2-3ตีเลย
2-3มันการ์ด บัตเตอร์เบดตีเท่าไหร่
บัตเตอร์เบดตีเบดมัน25บวก8,000 33,000
เบียด33โอเคทานแวนปล่อยก่อน
วินได้ อันเฟด อันเฟด
ไม่มีทิกเกอร์
21,000วันกันครับ
อันนี้21 21
ใช่ข้างนี้33
15,000
33,000ครับ
จะไปเช็คไม่มี
จบเทิร์นครับ
เข้าในจั่ว มือกี่ใบครับ
มือ5 6 7
7 ใบ
7ใบ แดม3
Waterfall สกิลของ Waterfall ยิง Water Blade ทิ้ง เอลโม เอ้ยดีไฮ
โอเค ไงแดมจั่ว
ชวนหนึ่งไงแดม คอในฮาเลม สกิลในฮาเลม คาราบาลหนึ่ง ดีทายแถวหลังตัวหนึ่ง ดีทายตัวอันนี้บูท8,000ใช่ไหม ดีทาย บวก5,000 แวนวิ่ง สกิลโซบาร์เกียร์3แล้วก็ โอเค โซบาร์เกียร์3ตัวหนึ่งแล้วก็ตีบวกมือบวกคิ 43,000
อันนี้33 33บวก30,000 63อันนี้2ได้ เดี๋ยวนะ นี้สมมติว่า33 48 53อันนี้ได้เดียวอ่ะนี้2ได้ครับ
ไม่มีครับ
โหถ้าฟออีกใบ
อันนี้ 9,000 ตีข้าง
10,000หรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่ใช่10,000
ปล่อย
โอเค มือเท่าไหร่
มือสี่อันนั้น15,000นี่
อันนี้แล้ววัน
แวน13,000
ไม่มีเทคบาร์ใช่ไหม บาร์หนึ่งไอ้เธอ
13,000 มีเทคบาร์
จบเธอ
โอ้ยไม่มีกัดแวนกูด้วย ไลโซเซเวอร์ดราก้อนได้เมสซินี่กิฟฟอส
อื้อหือ
สกิลแวนโซบลัส5เลือกยูนิต6ตัวบวก15,000มี4ตัว26 28 28แวนการ์ด โซใช้สกิลด้วยเมื่อตีคุณสามารถโซชาร์จหนึ่ง
28
ใช่ Holy Shining Wing
อันนี้33 1 ได
ได้หนึ่ง
สองอันนี้เป็น มิด
3 3 3 บวก15,000
หรือเปล่า
4 8 2ไดเข้า
สองได ไม่มี
มีก็ ปนเขา โอเค สวย338มันก็
ปล่อย
ข้างนี้แรงมาก
ปล่อย
จบเลย
จัว
มันต้องพออีกไว้เหรอ
Waterfall
ยิบไหม
ชิลิกิฟ ใคร นะ
3ใบ งอมแงมได้แค่นี้ ทำไงดี
คิดก่อน มือมีกี่ใบครับ
มือมี
ห้าสี่ใบ
สี่ ใบครับ
ข้างนี้
ใช้ skill ยิงไหมครับ
พอ
ไม่หมายถึง skill ยิงของ Waterfall ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวนะ
เลือก
รถฟอร์ยิงเกียร์สามตัวนี้
โซเซเวอร์
คอครับ คอในฮาเลมทับ สกิลในฮาเลม ยิง บวกอีก5,000 วอเตอร์ฟอลตี สกิลวอเตอร์ฟอลโซบวกมือบวกคิ
ไม่ป้องกัน
ทวินได้ คิ
เกินหน่อยเอ้ยพลังมันจัว
โอ้ย20,000
25,000
25,000
เอ้ยไม่ดิ20,000นี่หว่า
20,000เพราะ
ถ้า20,000ไม่เข้า
อ่ะอันนี้
23,000
ตีข้าง พลาด <laughs> เล่นพลาดเยอะเลยหมื่น 20,000 28,000
28ขอหมื่นเนาะ ขอหมื่น เดี๋ยว ไล่ นายเหนือหัวแห่งอัศวิน
อีกรอบ
บัตเบดยังเหลืออยู่ไหมเนี่ย สกิล สปีเดียวขอ
30,000
สกิลของบัตเบดครับ ยิงเนฮาเลม
ข้างไหน
ข้างที่มีข้างนี้ดีกว่า ขอปนเก้า เอ้ยขออากาเนะ ขอ โอเคนี่บวกหมื่นนี่บวก5,000อันนี้20,000ตีแวนครับ
อืม การหมื่น
นี่23,000ครับ
ข้างนั้น
ข้างนี้เบสมัน35,000บูเป็น33เอ้ย3 4 3 4 8รวม48ยังไม่รวมทิก
เข้าเลย
วินได้
หวังพึ่งโชคมากไป
แต่ถ้าเมื่อกี้ เช็คออกก็ชนะเลย ถ้าดูนะ เสียวเหมือนกันนะ
อ่า
<laughs>